ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูเงาะอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับข้าวไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆได้เรียนตั้งแต่วันแรกเลยในหัวข้อข้าวมาจากไหนเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าข้าวมาจากไหน มาจากไหนคะ ชาวนาเก่งมากค่ะ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นข้าว ชนิดของข้าว ประโยชน์ของข้าววิธีการทำข้าวให้สุกเก่งมากเลยค่ะเรียนรู้หมดแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ วัฒนธรรมประเพณี ที่เกี่ยวกับข้าวนะคะเอาละค่ะ วันนี้คุณครูเงาะมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะเรื่องนั้นก็คือ แม่โพสพค่ะ นานมาแล้วมีหญิงยากจนคนหนึ่ง หลังจากที่นางแต่งงานไม่นานนักสามีก็ได้ตายจากไปทิ้งให้นางอยู่กับลูกชายคนหนึ่ง หญิงม่ายไม่มีเงินพอที่จะซื้ออาหารให้ลูกกิน ปลูกข้าวก็ไม่ค่อยได้ผล นางจึงล้มป่วยลง ก่อนตายนางสงสารลูกชายมากจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานขอให้เกิดเป็นต้นข้าวเพื่อให้ลูกชายมีข้าวกิน เมื่อนางตายไป ต้นข้าวในนางอกงามทำให้ลูกชายเก็บเกี่ยวข้าวได้มากจึงนำมาเก็บไว้ในยุ้งฉาง ลูกชายเห็นมีข้าวเยอะ จึงกินทิ้งกินขว้างวันหนึ่งลูกชายไปเอาข้าวในยุ้งได้ยินเสียงร้องไห้ ทำให้ลูกชายตกใจ และคิดถึงคำสอนของแม่ ให้กินข้าวให้หมดจาน ไม่ทิ้งขว้างลูกชายสำนึกถึงคำสอนของแม่จึงกินข้าวหมดจานทุกวัน เสียงร้องไห้ จึงหายไป ตั้งแต่นั้นมา จึงมีการทำพิธีไหว้เพื่อระลึกถึงพระคุณของแม่โพสพ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆฟังนิทานจบแล้วเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายคะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อแม่จากไปนั้นลูกชายก็ ทำตัวน่ารักไหมคะไม่น่ารักกินข้าวไม่หมดใช่ไหมคะเอ๊ะแล้วเสียงร้องไห้คือเสียงร้องของใครคะ ของใครคะแม่โพธิ์ศพถูกต้องแล้วค่ะเพราะว่าก่อนเสีย ชีวิตนั้นแม่ได้ตั้งจิตอธิษฐานไปเกิดเป็นข้าวเพื่อมาให้ลูกได้มีกินใช่ไหมคะดังนั้นเสียงร้องนั้นก็คือแม่โพธิ์ศพ เอาละค่ะเด็กๆมีพิธีหนึ่งนะคะเป็นพิธีไหว้แม่โพธิ์ศพ เรามีความเชื่อกันว่าข้าวนั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีแม่โพธิ์ศพสถิตอยู่ดังนั้นจึงมีพิธีทำขวัญข้าวการทำขวัญข้าวนะคะก็จะมีดอกไม้ บายศรีผ้าเจ็ดสีแล้วก็ข้าวหรือบางท้องถิ่นอาจจะมีแตกต่างกันไปนะคะ ช่วงทำพิธีนะคะก็จะไหว้ช่วงที่ลงมือไถนาตอนข้าวตั้งท้องตอนเก็บเกี่ยวค่ะจนถึง ขั้นตอนนำข้าวใส่ยุ้งฉางเลยนะคะและนี่ก็คือพิธีไหว้แม่โพธิ์ศพค่ะเหตุผลที่ทำก็เพราะว่าเพื่อให้ข้าวนั้นอุดมสมบูรณ์ค่ะ ค่ะอีกประเพณีหนึ่งนะคะก็คือประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวประเพณีนี้นะคะจะทำช่วงตอนที่เมื่อข้าวสุกแล้วเก็บเกี่ยวข้าวเขาก็จะไป เชิญพวกชาวบ้านว่ามาช่วยกันหน่อยหรือเป็นญาติพี่น้องในละแวกหมู่บ้านนั้นนะคะเด็กๆมาช่วยกันลงไปในนาเลยค่ะแล้วก็เกี่ยวข้าวจนนานั้นเสร็จเลยค่ะพอนานี้เสร็จเขาก็จะไปอีกนาหนึ่งเขาสมัยก่อนนะคะก็จะทำแบบนี้ค่ะ เราเลยเลือกประเพณีนี้ว่าประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวเหตุผลที่ทำนะคะเด็กๆนั่นก็คือ เกิดความสามัคคีค่ะนี่นะคะเหตุผลที่ทำประเพณีนี้นะคะเอาละค่ะ ประเพณีต่อไปนะคะประเพณีวันพืชมงคลเคยได้ยินไหมคะเด็กๆหรือเรียกว่าพระราชพิธีค่ะเป็นพระราชพิธีใหญ่เลยนะคะพระราชพิธีจะรดพระนางคันแรกนาขวัญค่ะซึ่งประเพณีนี้จะทำในช่วงเดือนหกค่ะของทุกปีเลยนะคะ เป็นประเพณีที่ จะนำพวกเมล็ดพืชค่ะเช่นเมล็ดข้าว ข้าวข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวสวยถั่วงาเผือกมัน วันแรกเลยนะคะที่ทำพิธีนี้ก็จะเป็นพิธีของพระสงฆ์อย่างเช่นเมื่อที่ผ่านมานะคะ พระสังฆราชค่ะจะพรมน้ำมนต์นะคะซึ่งเป็นตัวแทนของพระมหากษัตริย์เราค่ะ ต่อจากนั้นก็จะมีอีกวันหนึ่งค่ะเรียกว่าพิธีแรกนาขวัญค่ะเป็นการนำเมล็ดพืชนะคะทำพิธีหว่านค่ะ จุดประสงค์ที่ทำ พระราชพิธีนี้นะคะก็เพื่อให้รู้ว่าการเพาะปลูกนั้นได้เริ่มต้นแล้วและอีกอย่างหนึ่งนะคะทำเพื่อความอุดมสมบูรณ์ค่ะเพราะว่า เมืองไทยของเรานะคะเป็นเมืองของเกษตรกรรมค่ะมี ทั้งชาวไร่ชาวนาชาวสวนเลยนะคะที่ทำการเพาะปลูกค่ะ เป็นยังไงล่ะคะเด็กๆเด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะว่าประเพณีวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับข้าวนั้นมีอะไรบ้างไหนลองทวนสิคะ พิธีแรกเลยพิธีอะไรคะ พิธีทำขวัญข้าวซึ่งเกี่ยวข้องกับใครคะแม่โพสพวิเก่งมากค่ะเด็กๆยอดเยี่ยมไปเลยค่ะต่อไปพิธีที่สองนะคะอะไรนะคะ ประเพณี ลงแขกเกี่ยวข้าวถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆและอีกพิธีหนึ่งนะคะ อะไรนะคะพระราชพิธี จะรดพระนางคันแรกนาขวัญ ถูกต้องค่ะเอ๊ะหรือเรื่องอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะวันอะไรคะ อะไรนะคะวันพืชมงคลเก่งมากเลยค่ะเด็กๆค่ะยอดเยี่ยมเลยค่ะตอบถูกหมดเลย และเด็กๆก็ได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าแต่ละพิธีแต่ละประเพณีนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร รู้แล้วใช่ไหมคะ ค่ะเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่า กว่าเด็กๆจะได้รับประทานข้าวนั้นต้องผ่านหลายขั้นตอนและต้องใช้เวลากว่าจะเป็นเมล็ดข้าวที่เราได้ทานดังนั้นเด็กๆจะต้อง รับประทานข้าวให้หมด ให้รู้คุณค่าของข้าวเลยนะคะทานให้หมดเลยค่ะอย่าเหลือทิ้งค่ะ ถ้าเด็กๆเหลือทิ้งนะคะเด็กๆจะได้ยินเสียงร้องของใครคะแม่โพสพนะคะเอาละค่ะ เด็กๆค่ะ ถ้าเด็กๆทานข้าวหมดถ่ายรูปนะคะแล้วก็ส่งลงมาในคลิปให้คุณครูดูด้วยนะคะหรือเด็กๆอาจจะวาดรูปที่เกี่ยวข้องกับข้าวก็ได้ค่ะแล้วส่งมานะคะคุณครูจะคอยดูค่ะ เกี่ยวแต่นาแม่เกี่ยวโยนโยนเกี่ยวแต่นาแม่เกี่ยวอย่ามัวชะแง แลเลี้ยวเดี๋ยวเคียวจะเกี่ยวไก่เอ้ยเกี่ยวแต่นาแม่เกี่ยวโยนโยนเกี่ยวแต่นาแม่เกี่ยวอย่ามัวชะแง แลเลี้ยวเดี๋ยวเคียวจะเกี่ยวไก่เอ้ย